ประวัติห้องอบไอน้ำสมุนไพรไทยและนวดแผนไทยวัดคลองคาง จังหวัดนครสวรรค์ จุดเริ่มต้นของห้องอบไอน้ำสมุนไพรไทยและนวดแผนไทยวัดคลองคาง เกิดขึ้นจากแนวคิดของพระปลัดสุทัศน์ ธรรมธีโป ซึ่งได้รับการถ่ายทอดความรู้ด้านสมุนไพรไทยจากพระอาจารย์ที่วัด เนื่องจากในอดีตวัดเป็นโรงเรียนฝึกหัดอาชีพและแหล่งให้ความรู้ด้านการแพทย์แผนไทย ซึ่งได้รับการถ่ายทอดต่อมาจนถึงปัจจุบัน อีกทั้งท่านยังได้เดินทางไปศึกษาดูต้นแบบการให้บริการทางการแพทย์แผนไทยที่วัดหนองย่านาง จังหวัดอุทัยธานี และมีแนวคิดที่จะอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น จึงทำให้เกิดเป็นห้องอบไอน้ำสมุนไพรไทยและนวดแผนไทยวัดคลองคาง ในระยะแรก พระปลัดสุทัศน์ ธรรมธีโป ริเริ่มทำห้องอบไอน้ำสมุนไพรไทยให้แก่พระสงฆ์ในวัดคลองคาง เพื่อรักษาอาการเจ็บป่วยและปวดเมื่อยตามร่างกาย เพราะพระสงฆ์ส่วนใหญ่มีสุขภาพที่ไม่ดี อันเนื่องมาจากการฉันอาหารที่ไม่สามารถเลือกสรรอาหารที่ฉันได้ จะขึ้นอยู่กับอาหารที่ญาติโยมนำมาถวายเท่านั้น และจากการบอกปากต่อปากทำให้มีผู้มาใช้บริการมากขึ้น เพื่อรักษาอาการปวดเมื่อยและบำรุงร่างกายให้แข็งแรง ทางวัดจึงขยายห้องอบไอน้ำสมุนไพรเพิ่มเติม โดยทำแบบมั่นคงถาวร เพื่อให้บริการแก่ประชาชน วัดคลองคาง เปิดโอกาสให้ประชาชนและผู้ที่มีความต้องการใช้ห้องอบไอน้ำสมุนไพรไทย สามารถเข้าใช้บริการเพื่อรักษาอาการเจ็บป่วยและปวดเมื่อยได้ โดยไม่เสียค่าบริการ หากแต่ขึ้นอยู่กับกำลังศรัทธาของประชาชนผู้ใช้บริการที่จะสนับสนุนสมุนไพรที่ใช้ในห้องอบไอน้ำสมุนไพรไทย เป็นสมุนไพรพื้นบ้านจำนวน สามสิบสอง ชนิด ที่อยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ เช่น ไมราบ ไพร ขมิ้น ส้มป่อย โคกกระสุน ตะไคร้ กะเพราแดง ห้องอบไอน้ำสมุนไพรไทยวัดคลองคาง มีบริการห้องอบไอน้ำสำหรับสุภาพบุรุษสองห้อง ห้องอบไอน้ำสมุนไพรสำหรับสุภาพสตรีจำนวนสองห้อง และห้องสำหรับพระสงฆ์จำนวนหนึ่งห้อง แต่ละห้องสามารถใช้งานได้ประมาณ หกถึงสิบ คน ผู้ใช้บริการสามารถใช้บริการได้ไม่เกิน สิบห้า นาทีต่อการอบหนึ่งรอบ และต้องชำระล้างร่างกายก่อนรับบริการ ห้องอบไอน้ำสมุนไพรเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกา ปัจจุบันนอกจากห้องอบไอน้ำสมุนไพรไทยแล้ว วัดคลองคางยังมีบริการนวดแผนไทยเพื่อสุขภาพ โดยชาวบ้านในชุมชนวัดคลองคางที่ผ่านการอบรมเกี่ยวกับการนวดแผนไทย จากวิทยาลัยการอาชีพและสาธารณสุขจังหวัดนครสวรรค์ที่ได้มาให้ความรู้แก่ชาวบ้าน มีการสร้างศาลานวดเล็กๆจำนวนเก้าหลัง และศาลารวมอีกหนึ่งหลัง มีหมอนวดแผนไทยทั้งหมด ยี่สิบสาม คน เป็นชาย หก คน และหญิง สิบเจ็ด คน ซึ่งการให้บริการนวดแผนไทยนี้นับเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถเพิ่มรายได้ให้แก่ประชาชนที่อาศัยในชุมชนวัดคลองคาง การให้บริการนวดแผนไทยเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา การให้บริการคิดเป็นรายชั่วโมง มีการให้บริการนวดที่หลากหลาย เช่น นวดแผนไทย นวดน้ำมัน นวดประคบ นวดฝ่าเท้า หรือการนวดเฉพาะจุดต่างๆ โดยคิดค่าบริการดังนี้ นวดแผนไทย ราคา หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อชั่วโมง นวดน้ำมัน ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อชั่วโมง นวดฝ่าเท้า ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อชั่วโมง นวดประคบ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อชั่วโมง